โอเคมาแล้วครับ111รถจะรอตามหลังด่วนพิเศษที่7นะครับ รถเข้าราง3นี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าทางนู้นเนี่ยราง2มีรบน025จอดอยู่ราง2นะครับรถก็เลยต้องเข้าราง3แทนนะครับบวกกับว่าทางนู้นเนี่ยเครื่องกั้นตรงนู้นเนี่ยนะครับทำทางด้วยนะครับ ก็เลยบางทีรถเนี่ยก็ต้องออกไปอย่างช้าๆนะครับทุกขบวนเลยเริ่มวันนี้วันแรกนะครับโอเคเข้าราง3นะครับเพราะว่าราง2เนี่ยรบน025จอดอยู่นะครับ โอเค ก็ รถจะรอตามหลังขบวน7นะครับด่วนพิเศษที่7อัลสตอมนะครับ คนงานก็ตอนนี้พักเที่ยงอยู่นะครับนะ โอเค วันนี้ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่111รอตามหลังขบวน7นะครับถึงรถจะเสียเวลากันมาทั้งคู่เลยนะครับ ต่างเสียเวลากันมาทั้งคู่ฮะ อัลสตอม C150 นะครับ โอเค อัลสตอม C150 นะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์
รถเข้าราง3นะครับ
ควรโดยสารของ
ราง 2มันมีรถจอดอยู่ไง
นั่งที่ยังติดตัว
นะครับ
นำรายการขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่3ในขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวที่ขบวนที่111
โอเค
ขอส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะรอตามหลังขบวน 7นะครับที่กำลังมา
ช่วยจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
คุณป้าคุณอาลงมาด้วยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นรถเร็ว111นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย ซึ่งรถจะรอตามหลังด่วนพิเศษที่7นะครับที่กำลังมานะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปเนาะระหว่างที่ขบวน7กำลังมาเนี่ยเราเหลืออีกประมาณ19วันนะครับที่เราจะเดินทางกัน นะครับนะ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้นั่งรถเร็วหรือธรรมดานะครับ <laughs> โอเค นี่เป็น111นะครับที่เราตามหลังขบวน7ต่อให้รถเสียเวลามานะครับ ก่อนหน้านี้มันก็เสียเวลามาเยอะแหละแต่เสียเวลาเพิ่มเท่านั้นเอง นะครับก็เอาโดยรวมเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาจำลองให้ดูนะครับก็วันนั้นเนี่ยที่เราเดินทางใช่ไหมเราก็จะถ่ายประมาณนี้นะครับไม่ก็นั่งประมาณเนี้ย นะฮะ นั่งประมาณนี้แหละนะครับถ้าบางทีรถมันจอดดีอย่างเงี้ยไปถ่ายตรงบันไดได้นะฮะ ทดลองก่อนนะครับก็จะถ่ายประมาณนี้ เนาะนะครับ บางทีก็นั่งอยู่เฉยๆตรงนี้แหละนะครับถ่ายประมาณนี้พอ เนาะนะฮะ ถ้ามีตั๋วเนี่ยผมขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับไม่มีตั๋วไงนะฮะ ผมแค่มาทดสอบเฉยๆเนาะนะครับก็จะถ่ายประมาณนี้แหละยังไม่รู้ว่าจะได้นั่งรถเร็วหรือธรรมดาเลยนะครับยังไม่ได้คุยกับย่าเลยนะฮะเดี๋ยวขอลงก่อนเดี๋ยวพนักงานมาด่า โอเคลงเรียบร้อยครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะนะครับก็จะถ่ายประมาณอย่างเมื่อกี้นั่นแหละ นะครับถ่ายประมาณนั้นเลยนะฮะ คนบางคนเขาไม่เข้าใจเทคโนโลยีหรอกครับว่าถ่ายไปทำไมนะครับ ถ้าเรามีโทรศัพท์เราก็ถ่ายคลิปได้อย่างเช่นถ้าเราเจอแบบคนมาทำร้ายเราหรือว่าลักขโมยเนี่ยต่อหน้าต่อตาเราเนี่ยเพียงแค่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับเราก็เป็นหลักฐานให้ตำรวจได้แล้วนะครับเราเป็นพยานให้ได้ นะครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีโทรศัพท์ไงต้องแจ้งตำรวจอย่างเดียว โทรศัพท์มันก็จะเป็นแบบสายๆอ่ะมันยังเป็นแบบที่เราถือกันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ย นะครับนะ โอเค ขบวน7กำลังมานะครับ โอเค เสียงแบบนี้หมายความว่ามาแล้วด่วนพิเศษที่7นะครับ ตอนนี้ถ้าขบวน7เนี่ยล่าช้าอยู่ที่ประมาณ26นาทีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนเนาะนะครับ ทางนู้นอ่ะเขาทำทางใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนหมอนรางใหม่ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เที่ยงอยู่นะครับพนักงานเขาก็พักผ่อน นะครับ แต่พอขอรอเนี่ยแทบไม่ได้พักเลยนะครับ บางทีถ้ารถจอดรอหลีอยู่อย่างเงี้ยนะครับหรือรอตามหลังเนี่ยพอขอรอก็สามารถที่จะลงมาซื้ออาหารได้นะครับเพื่อเอาไปประทังชีวิตตัวเองอะนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยทำงานเช้าไงแบบไม่ได้กินข้าวจะเป็นลมอย่างเงี้ยต้องหาอะไรมาลองท้องก่อนถูกไหม นั่นแหละนะครับ โอเค ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าเหลืออีกประมาณ19วันที่เราจะเดินทางกันนะครับซึ่งเราจะเดินทางวันที่12เมษายนเดือนหน้าที่จะถึงนะครับก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับระหว่างที่จะมาถึงวันที่12เมษายนเนี่ยก็ขอถ่ายคลิป7ขบวนนี้ไปก่อนคือ202 112 117และ211 109408 7ขบวนนี้เนี่ยจะถ่ายอยู่แล้วนะครับช่วงปิดเทอมนะครับ แต่พอเปิดเทอมมาปั๊บเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็อาจจะไปลงเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย นะครับ ก็ถ่าย7ขบวนนี้ไปก่อน ส่วนขบวน9ถึง51ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ และที่ผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่างดถ่าย5ขบวนคือ401 402 102 8201เนี่ย5ขบวนนี้เนี่ยของงดถ่ายไปเลยนะครับ มันมีเหตุผลเนาะที่ต้องหยุดถ่ายนะครับมันมีเหตุผลจำเป็น นะครับ ก็ถ้าใครคิดถึง5ขบวนนี้เนี่ย สามารถเลื่อนหาดูคลิปเก่าก่อนได้เลยนะครับ งดถ่ายชั่วคราว7ขบวนที่พูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ยคือถ่ายอยู่นะครับไม่ได้งดอะไรเลยพอไปถึงกรุงเทพเนี่ยจะงดชั่วคราวทันทีนะครับ ก็ตอนนั้นก็จะไปเคลียร์ในเรื่องของงานแต่งลุงที่อยู่กรุงเทพนะฮะไปวันที่12เดินทางวันที่13นั่งรถตู้ไปนะครับไม่รู้จะได้นั่งรถตู้หรือกระบะเนาะนะครับโอเคตอนนี้ขบวน7น่าจะมาแล้วนะครับ เสียเวลากันมาทั้งคู่ฮะ2ขบวนนี้นะครับจี้กันไปจี้กันมานะครับ เห็นไหม บางทีผมยืนอยู่เนี้ยผมรู้สึกว่าทำไมตู้ชั้น3มันโยกจังนะครับแบบเหมือนมันเอียงมาอย่างเงี้ยนะครับ นะ มีคนเป็นเหมือนผมไหมผมว่าต้องมีแหละนะครับมันต้องมีนะฮะ คนแบบผมอะที่แบบว่าเดินอยู่เนี่ยนะครับถ่ายรถไฟได้เล่นอยู่เนี่ยใช่ไหม นะครับแล้วพอหันไปอีกปุ๊บเฮ้ย ทำไมรถมันดูเหมือนเอียงวะแบบเอียงไปอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเอียงไปทางซ้ายเหมือนรถจะตกอะนะครับ แต่ความจริงไม่ใช่เลยมันแค่ตาฝาดเท่านั้นเอง นะครับ ยังเปิดใช้งานไม่ได้หรอกนะครับทางนู้นนะครับแต่มันก็จะมีคนบางกลุ่มพยายามฝ่าฝืนเข้าไป นะฮะ โอเคขบวน7มาแล้วครับ โอเค ตอนนี้ขบวน7ใกล้จะแตะ30นาทีแล้วนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับจำไว้เลยว่า30นาทีก็เท่ากับครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่ามัน60นาทีเนี่ยครึ่งหนึ่งของ60คือ30ถูกไหมนะครับเขาถึงเรียกว่าครึ่งชั่วโมงไง โอเครถผ่านนะครับ รถมันผ่านอยู่แล้วนะครับบางทีก็จอดลำพ่วงไปแซงหนึ่งแถวหอไกลตะพานหินบ้างอย่างเงี้ย โอเคขบวน7มาแล้วครับ ก็จอที่เห็น2จอเนี่ยนะครับยังใช้งานไม่ได้เลยนะครับมาติดตั้งไว้ก่อนอีก2เดือนน่ะไม่รู้จะได้ใช้ตอนไหน นะครับทั้งที่เหนือใต้นะครับผมเคยพูดไปแล้วนะข้อนี้ของมันคืออะไรนะครับข้อดีของมันคือว่าเราสามารถที่จะดูจอได้เลยว่าเฮ้ยรถขบวนนั้นมันจอดสถานีอะไรบ้างล่าช้ากี่นาทีเขาก็จะขึ้นให้นะครับจอเนี่ยหมายถึงจอจะขึ้นให้นะครับโอเค ถ้าผ่านเนี่ยต้องผ่านช้าๆเพราะว่าทางนู้นเขาทำรางอยู่นั่นเองนะครับ โอเคมาดูกันฮะเจ้าแห่งความไวแซงรถเร็ว นี่เป็นวัฏจักรของรถไฟไทยนะครับบางทีรถเร็วต้องรอหลีกรถสินค้าบางทีรถเร็วก็ต้องตามหลังหน่วยพิเศษบ้าง บางทีหลีกกันเองอ่ะนะครับแบบ หลีกรถเร็วรถเร็วอ่ะอย่างเงี้ยบางทีก็ไปหลีกกับธรรมดาบ้างอะไรอย่างเงี้ยด่วนพิเศษบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคมาแล้วฮะด่วนพิเศษ7กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่
อีกสักครู่ในชานชาลาทางที่1จะมีขบวนรถโดยสารเที่ยวขึ้นวิ่งผ่านผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะในชานชาลาทางที่1จะมีขบวนรถโดยสารเที่ยวขึ้นวิ่งผ่านผู้โดยสารโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
โอเค วีสะดุ้งอีกแล้ว โอเค โอเค ขบวน7นะครับล่าช้าอยู่ที่31นาทีนะครับเห็นไหมพอขอรอเบรกแล้วนะครับเห็นไหมค่อยๆไปนะครับนะ ต้องหยุดมาตั้งแต่ ทางไกลทางนู้น นะครับเห็นไหมค่อยๆไปช้าๆนะครับเพราะว่าเขาทำทางอยู่ไงโอเคผ่านไปอย่างสวยงามฮะด่วนพิเศษที่7กรุงเทพไปวัดเชียงใหม่ เห็นไหมเห็นไหมค่อยๆไปอ่ะนะครับ โอเครถล่าช้าอยู่ที่31นาทีนะครับ ก็ถือว่าล่าช้ามาแทบทุกวันเนาะ บางวันก็10กว่าเองนะครับ บางวันก็20กว่าแต่แซง111มานะครับก่อนหน้านั้น โอเคผ่านไปอย่างสวยงามฮะขบวน7ก็ขบวน11ก็จะรอตามหลังนะครับ คือรถมันเสียเวลากันมาทั้งคู่นะครับ ใช่ว่าเสียเวลาขบวนเดียวเสียเวลากันมาทั้งคู่นะครับ หลายคนสงสัยมาก อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้รถล่าช้าอ่ะ ต่อตรงนี้เลยในการจะได้หายสงสัย ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า จอดล้อหลีกใช่แหละส่วนหนึ่ง รอตามหลังใช่ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะหัวจักรเสียตู้นอนเสียบ้างรถชั้น3เสียบ้างอย่างเงี้ย นะครับ โอเค ขบวนหนึ่งเนี่ยเสียเวลาเพิ่ม30กว่าอยู่แล้ว นะครับ ก่อนหน้านี้มา20กว่าเพื่อเพิ่มเป็น30กว่าไงนะครับสรุปโดยรวมเลยนะครับว่าเสียเวลามากี่นาทีเนาะนะครับจากการรอตามหลังรอหลีกด้วยเนี่ย นะครับโอเคขบวน7ก็ไปอย่างไวนะฮะ ขบวน7ล่าช้าอยู่ที่31นาทีครับ ก็ ขบวน7นะครับที่ผ่านไปเมื่อกี้เนี่ยก็รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูนและเชียงใหม่นะครับ แง่ฝรั่งถ่ายรูปหรือเปล่านะครับน้ำชา ชาไทยนี่น่ากินน่ากินนะครับ โอเค ไปแล้วไปแล้ว โอเค นี่ก็เป็นรถเร็ว111และขบวน7นะครับ บางวันผู้โดยสารเยอะผู้โดยสารน้อยนะฮะ ยังไม่รู้เลยว่าวันที่12เนี่ยเราจะได้เดินทางด้วยรถธรรมดาหรือรถเร็ว ถ้ารถธรรมดาเนี่ยคนมันก็มีเยอะแหละนะครับ แต่พอสักพักนึงมันก็จะดูโล่งๆหน่อย นะครับมันก็จะดูโล่งๆก็สามารถถ่ายได้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าสถานีรถไฟส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ฝั่งขวามากกว่าฝั่งซ้ายซะอีก นะครับบางทีผมอาจถ่ายสลับไปมาเนาะนะครับก็รอดูได้เลยนะฮะในวันนั้นอีกไม่กี่วันเองนะครับอีกประมาณ19วันนะครับ ผมก็อยากให้ถึงไวๆเนาะนะครับผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมส่วนหนึ่งเนี่ยรอคลิปรีวิวการเดินทางครั้งแรกอยู่นะครับเพิ่งทำครั้งแรกนะครับ ของช่องผมเลยรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทก็ทำครั้งแรกเนี่ยจะพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กินข้าวเนี่ยผมก็ถ่ายยาวไปถึงรังสิตปั๊บไปบ้านย่าพี่สาวใช่ไหมก็กินเลยนะครับอดได้ฮะอดได้ เวลาผมไปโรงเรียนเนี่ยผมยังอดข้าวเช้าไปเลยนะครับ แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าข้าวเช้าเนี่ยมันเป็นมื้อสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะไปหล่อเลี้ยงสมองด้วย นะฮะ โอเคขอเดินดูก่อนนะครับระหว่างที่รถยังไม่ออกขบวน7เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เอง นะฮะ บางทีถ้าผมถ่ายเนี่ยกล้องมันอาจจะโยกไปมาเนาะนะครับขออภัยจริงๆนะครับเป็นคนถือมือนิ่งๆแล้วนะแต่บางทีมันสั่นขออภัย เนาะนะฮะ โอเค ตอนนี้สถานีโล่งมากครับนะ ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่รอ <laughs> ไม่ใช่กลุ่มหนึ่งหรอกขออภัยก็ยังมี คนที่จะรอข้ามทางรถไฟอยู่ นะฮะ โอเค อย่างที่บอกเนาะบนรถไฟเนี่ยมีทุกอย่างนะครับยกเว้นแอลกอฮอล์ฮะห้ามขายผิดกฎหมาย นะครับขายพวกน้ำลมได้ฮะพวกโคลาเป๊ปซี่ขายได้นะครับข้าวเนี่ยสำคัญมากนะครับขายได้เลยนะฮะข้าวต้มข้าวผัดกะเพราไข่ดาวข้าวผัดกะเพราไก่อย่างเงี้ยเครื่องในไก่อย่างเงี้ยได้นะครับได้ เราขายได้หมดเลยนะครับแต่ขออย่างเดียวคือแอลกอฮอล์เท่านั้นเอง นะครับ ผมว่าน่าจะออกแล้วนะมั้งนะครับ เสียเวลา30กว่า111อะนะครับ นี่แหละฮะในบางวันนะครับ อ๋อ ซินโยซาเทล อากาศร้อนมากเลยอ่ะนะครับ ร้อนมากนะครับ ถ้านั่งรถเร็วเนี่ยถ้าที่นั่งมันเต็มเนี่ย อาจจำเป็นที่จะต้องถ่ายตรงบันไดนะครับ ไม่แน่ก็ขอคนที่เขานั่งอยู่ก่อนนะครับขอไปยืนถ่ายได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็ไปรอดูกันนะครับว่าจะนั่งรถธรรมดาหรือรถเร็ว ถ้าญาติเปลี่ยนใจให้นั่งรถเร็วเนี่ยก็จะขอบคุณ แต่เขาบอกว่าให้นั่งรถธรรมดาก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่านั่งรถธรรมดาไปก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้30นาทีเป๊ะเลย111นะครับ จาก20กว่าเนี่ยเพิ่มเป็น30นาทีเป๊ะเลยตอนนี้นะครับ คนที่เขาจะกำหนดเวลาเนี่ยไม่ใช่ผู้โดยสารหรอกไม่ใช่เรานะครับเป็นพอขอรอตั้งหากนะครับว่าจะให้รถเสียเวลาเพิ่มหรือช้าเพิ่มอีกหรือตามเวลานะครับ เขาเรียกว่าเก็บเวลานะครับเก็บเวลาที่เสียไปกลับคืนมาให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง นะครับ โอเค วันนั้นก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้นั่งรถเร็วหรือธรรมดาเนาะวันที่12เมษายนที่จะถึงเนี่ยนะครับยังไม่ได้ให้ย่าดูผลโหวตเลยนะครับ บอกกับย่าไว้แล้วว่าทำผลโหวตอ่ะโอเคออกได้ ครับ111ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับขายน้ำอัดลมขายส้มนะฮะ
ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่ 111 เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางมูลนาก
ปางมุนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตร
สถานี หัวดง เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
บางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดารานะครับท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านป่าตงพึ่งห้วยไร่และไปสู่ที่เด่นชัยนะครับ นี่คือสายนี้ลายทางทั้งหมดที่รถจะไปจอดนะครับหลังจากที่ ออกชุมแสงไปแล้วนะฮะ โอเค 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 ค่อยๆออกไปอย่างสวยงาม โอเค ล่าช้าเพิ่ม 31 นาทีนะครับ หรือ 32 นาทีไม่รู้แหละนะครับนะเพราะว่าในระบบกับที่ไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันต่างกันนะครับ อย่างคลิป12เนี่ยบอกว่าล่าช้า1นาทีใช่ไหมพอไปดูในระบบติดตามขบวนรถอ่ะ2นาทีครับ เห็นไหม ต่างกันเลยนะฮะ นะครับ31นาทีที่รถล่าช้ามานะครับ ก็คือก่อนหน้านี้มันเสียเวลามาอยู่แล้วนะครับ และก็เสียเวลาเพิ่มจากการรอตามหลังนี่แหละโอเคบายค่อยๆไปอย่างช้าๆเพราะว่าเขาทำรางใหม่อยู่ เดี๋ยวพอบ่ายโมงเนี่ยเขาจะลงงานกันโอเคบ๊ายบาย